สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนั้นเป็นตัวไงไม่ได้ก็ไม่อยู่ทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 12 คู่ แต่ละคู่มันๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกในประวัติศาสตร์ของ NBA ค่ะ ใน NBA on Prime นะคะ เป็นคู่ที่พวกเราทั้งสองคนบรรยายไทยค่ะ เพื่อนๆสามารถรับชมกันได้ทั้งใน AIS Play แล้วก็ใน Prime Video นะคะ ใครที่รับชมกับพวกเราในวันนี้ค่ะ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เลยนะคะนิวยอร์กนิกส์เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Boston Celtics ค่ะ
ทั้งนิวยอร์กนิกส์มีการปรับผู้เล่น 5 ตัวแรกนิดนึงนะครับ เอามาร์สแม็กไบรด์ลงมาเป็นตัวจริง แล้วก็ขยับคาร์ลแอนโทนีทาวไปเป็นเซนเตอร์ คือพวกเขาไม่จำเป็นที่ต้องใช้ double big lineup นะครับ เพราะว่าทางเซลติกส์ไม่ได้มีผู้เล่นตัวใหญ่เยอะขนาดนั้น เริ่มเกมมาครับ เรายังเห็นว่านิวยอร์กนิกส์เนี่ยไม่ค่อยไหลลื่น อาจจะต้องปรับการลงตัวการใช้ผู้เล่น 5 ตัวแรกใหม่ชุดใหม่นะครับ ทางเซลติกส์ออกตัวได้ดีกว่า มีการเล่นต่อเนื่องการทำแต้มการเล่นเกมรับ วันนี้เป็นวันเกิดของเจเรนบราวน์นะครับครบ 29 ปีเต็ม วันนี้เจเรนบราวน์ทำไป 23 แต้ม 4 rebound กับ 3 แอสซิสต์ครับ แต่ปัญหาคือการ turnover ตัวของเจเรนบราวน์เนี่ย turnover คนเดียวไปถึง 7 ครั้งนะครับ แล้วก็มีการฟาวล์ค่อนข้างเยอะอยู่ เพตันพริชเชอร์กับเดริกไวท์ครับ วันนี้ยิงไม่ค่อยดีเลยทั้งคู่ ถือว่ายิงต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ โดยเฉพาะ 3 คะแนน ทั้ง 2 คนยิงรวมกัน 18 ครั้งนะครับ ลงไปเพียงแค่ 4 ลูก ยังดีที่พวกเขาได้แซมเฮาเซอร์ที่วันนี้ 3 คะแนนค่อนข้างดีทำไป 18 แต้มมาจากการยิง 3 คะแนน 6 ลูกเลยนะครับ 3 คะแนนล้วนๆเลย ถ้าไม่อย่างนั้นการยิง 3 ของเซลติกส์อาจจะแย่มากไปกว่านี้อีกนิวยอร์กนิกส์เปิด quarter ที่ 2 ขึ้นมาพวกเขาได้ run ชุดใหญ่นะครับ 11-0 แล้วก็เป็นฝ่ายขึ้นนำหลังจากนั้นก็ครองโมเมนตัมเบ็ดเสร็จเลยครับนำไปเรื่อยๆ คาร์ลแอนโทนีทาวที่สภาพร่างกายไม่เต็มร้อยนะครับก่อนเกมการแข่งขันต้องมาเช็คสภาพร่างกายก่อนลงสนาม แต่ในท้ายสุดเจ้าตัวก็ตัดสินใจลง วันนี้ทำไป 26 แต้ม 13 rebound เป็น double double 2 เกมติดเลย นี่ขนาดเจ็บต้นขาระดับ 2 ด้วยนะครับไม่ธรรมดา OG อนุโนบี้มาร์สแม็กไบรด์ทำคนละ 10 แต้ม แม้ว่าช่วงท้าย OG จะเหมือนมีอาการบาดเจ็บนะครับแต่หลังจากจบเกมการแข่งขันไมค์บราวน์หัวหน้าโค้ชบอกว่าถ้าเกิดทีมต้องการตัวของเขาลงสนาม OG อนุโนบี้ก็สามารถลงได้เช่นเดียวกันดังนั้นไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นมิเคลบริดเจตรวมไปถึง OG นะครับทั้ง 2 คนยังช่วยเล่นเกมรับวงนอกได้ดีมากๆวันนี้ตามติดเจเรนบราวน์ตามติดเพตันพริชเชอร์ร่วมกับมาร์สแม็กไบรด์อีกคนหนึ่งเกมรับของนิวยอร์กนิกส์ดีมากๆแต่ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นคือเจเรนบรันสันครับกัปตันของทีมวันนี้ทำไป 31 แต้ม 3 rebound กับ 5 แอสซิสต์นะครับยิง field goal ระดับ 50% โดยผลงานระดับนี้นะครับทำให้ตัวของเขาเนี่ยตั้งแต่ปี 2000 นิวยอร์กนิกส์มีเพียงแค่คาเมโลแอนโทนีเพียงคนเดียวที่มีเกมระดับ 30 แต้มมากกว่าเจเรนบรันสันนิวยอร์กนิกส์แม้ว่าในช่วง quarter ที่ 3 เล่นกันไม่ค่อยดีนะครับมีผิดพลาดค่อนข้างเยอะแต่ด้วยความที่พวกเขานำห่างระดับกว่า 20 แต้มครับมันก็เลยยังทำให้รักษาช่องว่างการนำเอาไว้ได้ในท้ายที่สุดก็สามารถเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับ105-95 การเล่นเกมรับที่ดีกว่าการ rebound เนี่ยดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนิวยอร์กนิกส์ชนะ 2 เกมรวดในขณะที่เซลติกส์ก็แพ้ 2 เกมรวดเช่นเดียวกันครับ
นิวยอร์กในฤดูกาลนี้นะคะ เปิดมาแล้วก็มาดีจริงๆค่ะ ทีนี้เราขยับไปดูคู่ต่อไปเลยนะคะมิลวอกกี้บัคส์ค่ะไปเยือนโทรอนโตแรปเตอร์สพญากวางยานิสยังคงโหดอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ กดไป 31 แต้ม 20 rebound ค่ะ 7 แอสซิสต์วงในไม่มีใครเอาอยู่จริงๆ field goal ยิงพลาดไปแค่ 3 ลูกเท่านั้นค่ะ เราเห็นพละกำลังนะคะ ความแข็งแกร่งในการโจมตีห่วงน่ากลัวมากๆเลยค่ะ แถมได้แกรี่เทรนต์จูเนียร์อีกนะคะทำไป 20 แต้มโคแอนโทนีทำ 9 แต้มจาก 23 แต้มของตัวเองในช่วง quarter ที่ 4 ทำให้บัคส์บุกไปเอาชนะโทรอนโตแรปเตอร์สคาบ้าน 122-116
เราไปดูผลงานของ draft อันดับหนึ่งอย่างคูเปอร์แฟลกกันสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ในเกมแรกไม่ค่อยดี
อือฮึ
ในเกมวันนี้ Dallas Mavericks เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Washington Wizards แทนที่จะเอาชนะ Washington Wizards ไปได้นะครับ
ค่ะ
แล้วว่าผลงานของ Cooper Flagg ก็ดีขึ้นด้วย เราเห็น play สวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ spin หมุนเข้าไปยัดห่วง วันนี้ช่วง quarter ที่4 Cooper Flagg ทำ 9 แต้มติดเลยนะครับ จาก 18 แต้มของตัวเอง รวมกับแอนโทนีเดวิสวันนี้ 27 แต้ม 13 rebound double double แล้วก็ยังได้ PJ Washington นะครับ 18 แต้ม 9 rebound แต่ปัญหาคือคนอื่นๆของ Dallas Mavericks ครับยังช่วยไม่ค่อยดีเท่าที่ควร และอีกเรื่องหนึ่งที่ยังแก้ไม่ตกนะครับ นั่นคือเรื่องของการ turnover ในเกมแรกที่แพ้สเปอร์มาเนี่ยพวกเขา turnover ถึง 16 ครั้ง ในเกมวันนี้แย่กว่าเดิมอีกครับ turnover ไปถึง
อืม
21 ครั้ง PJ Washington คนเดียวเนี่ย 8 ครั้ง Cooper Flagg อีก 5 AD อีก 5 มันก็เลยเยอะเกินไปครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าการที่เจสันคิดใช้ Cooper Flagg มายืนเป็นตำแหน่ง point guard มันจะลงตัวให้กับทางทีมจริงหรือเปล่า
อืม
กว่าที่ไครีจะมาต้องมาดูกันนะครับว่าพวกเขาจะสามารถหาทางออกได้หรือเปล่า กลายเป็นว่าเจอคีชอนจอร์จนะครับผู้เล่นปี 2 ของ Washington Wizards ในเกมวันนี้ทำแต้มมากที่สุดในชีวิตของตัวเอง 34 แต้มกับ 11 rebound เป็น double double ระดับ 30 แต้มไม่ธรรมดานะครับ และยังได้แต้มจากทัพสำรองที่ดีกว่า โดยเฉพาะเทรจอห์นสันครับ rookie draft อันดับ 6 วันนี้ทำไป 17 แต้ม ก็เลยทำให้ Washington Wizards บุกมาเอาชนะ Dallas Mavericks คาบ้านเลยครับ น่าผิดหวังมาก ๆ เลย 117-107 พอพูดถึงสเปอร์นะครับ วันนี้พวกเขาบุกไปเยือน New Orleans Pelicans วันนี้ทั้ง 2 ทีมถือว่าต่อสู้กันได้ดีมากๆ เวมบี้ในเกมวันนี้แต้มอาจจะไม่ได้สูงเหมือนในเกมแรกที่ผ่านมานะครับ เกมวันนั้นกดไปถึง 40 แต้ม วันนี้ทำไป 29 แต้ม 11 rebound กับ 9 บล็อกครับแม้ว่าแต้มจะไม่สูงแต่บล็อก 9 ครั้ง
อืม โหดมากเลยค่ะ
โหดมากเกือบจะเป็น triple double ด้วยการบล็อก ปกติแล้ว triple double เนี่ยมักจะมาการทำแต้ม
ค่ะ
การ rebound การ assist มากกว่านะครับ ดังนั้นเพื่อนๆรอดู เราอาจจะมีโอกาสได้เห็น quadruple double ครับทำสิ่งดีๆ อย่างน้อย 10 ครั้ง 4 อย่างครับ มาดูกันครับเวมบี้เนี่ยแหละมีโอกาสที่จะทำให้พวกเราได้เห็น ที่บอกว่าแต้มไม่สูงเนี่ยมันเป็นเพราะว่าวันนี้การยิง 3 คะแนนของเวมบี้ไม่ทำงานนะครับแต้มมันก็เลยไปไม่ถึงระดับ 30 แต้ม ถ้าเกิด 3 คะแนนลงสักลูกหนึ่งเนี่ยทะลุ 30 ไปแล้ว เรายังเห็นฟอร์มที่ดีของสเตฟอนแคสเซิลนะครับวันนี้ช่วงท้ายเกมเนี่ยยิง 3 คะแนนพาทีมขึ้นนำด้วยทำไป 16 แต้มเดวินแวสเซลยังคงทำได้ดีโดยเฉพาะในช่วงต่อเวลาไม่มีแผ่วเลย จริง ๆ แล้วนิวออร์ลีนเพลิแกนส์มีโอกาสที่จะชนะในเวลาปกติด้วยนะครับ เพราะว่าไซออนวิลเลียมสันได้ลูกโทษ แต่ดันมาพลาดลูกโทษสำคัญ ก็เลยต้องไปลุ้นในช่วงต่อเวลา วันนี้ไซออนผลงานยังคงดีต่อเนื่องนะครับ 27 แต้ม 10 rebound 7 assist ครับ เกือบจะเป็น triple double นี่ก็โจมตีวงในแบบเน้นๆเลย เก็บฟาวเอาแต้มจากจุดโทษเป็นว่าเล่น ร่วมกับเทรเมอร์ฟี่นะครับแล้วก็จอร์แดนพูลทั้ง 2 คนมีเกมระดับอย่างน้อย 20 แต้มได้ ช่วงต่อเวลาเวมบี้เนี่ย foul out ด้วยนะครับ
ค่ะ
น่าเสียดายที่นิวออร์ลีนเพลิแกนส์ไม่สามารถคว้าชัยชนะมาได้ทำให้สเปอร์เอาชนะไป 120 ต่อ 116 สเปอร์ชนะ 2 เกมติดครับ ในขณะที่เพลิแกนส์ก็แพ้ 2 เกมติดเช่นเดียวกัน
ผลงานของเวมบี้นี่คือสุดยอดจริงๆนะคะมินเน่คิดไม่ออกเลยค่ะว่าอีก 2 ปีข้างหน้าตัวว่าเพื่อนไม่เล่นด้วยแล้วอะ <laughs> พอพูดถึงเรื่องทีมเวิร์กนะคะเราขยับไปดูคู่ต่อไปเลยค่ะไมอามี่ฮีทไปเยือนเมมฟิสกริซลี่เกมค่อนข้างขาดตั้งแต่ช่วง quarter แรกนะคะพวกเขากดไป 17 แต้มรวดค่ะครองเกมแล้วก็เป็นฝ่ายนำยาวเลยมีผู้เล่นของฮีทถึง 8 คนเลยนะคะที่ทำแต้มได้อย่างน้อย 10 แต้มค่ะนำโดยแบม อเดบโย 24 แต้ม 5 rebound 4 assist จบครึ่งแรกนำห่างกว่า 39 แต้มค่ะฮีทยิง3ไป 19 ลูกคือถล่มเมมฟิสกริซลี่ยับเลยค่ะ 146-114 ค่ะ อีกคู่หนึ่งที่ไม่ผิดคาดค่ะ นั่นก็คือ Cleveland Cavaliers ที่เพิ่งแพ้นิวยอร์กนิกส์มา พวกเขาไปเยือน Brooklyn Nets ค่ะ Cleveland Cavaliers น่าจะชนะสบายๆกว่านี้ค่ะ เพราะว่านำห่างมานะคะ ในช่วง quarter ที่ 3 เนี่ยนำห่างกว่า 25 แต้มเลยค่ะ แต่ก็มาระทึกในช่วงท้าย ค่อยๆ เจอไล่บี้มาเหลือเพียงแค่แต้มเดียวค่ะ ได้แคมโทมัสกับ MPJ ค่ะ ที่มีเกมระดับ 30 แต้มทั้งคู่เลย แล้วก็ได้ไซอาวิลเลียมที่นำทัพสำรองได้ดีค่ะทำไป 25 แต้ม แต่ก็ต้านพลังของแคฟโดยโดโนแวนมิเชลไม่ได้นะคะ 35 แต้มกับอีก 5 แอสซิสต์ค่ะเจเลตแอลเลนนะคะกลับมาเยือนทีมเก่าค่ะ กดไป 22 แต้ม 7 rebound 4 แอสซิสต์สุดท้าย Cleveland Cavaliers ก็สามารถชนะไปได้อย่างที่ควรถึงแม้ว่าจะเหนื่อยไปหน่อยค่ะ 131-124
ไปต่อกันที่ Atlanta Hawks นะครับหลังจากที่แพ้เกมแรกอย่างน่าผิดหวัง เนื่องจากทางทีมมีการปรับทัพเสริมทีมเข้ามานะครับยังคงต้องใช้เวลาในการจูนอยู่ วันนี้พวกเขาเดินทางไปเยือน Orlando Magic ครับแล้วก็แก้ตัวสำเร็จ Orlando Magic จริงๆ แล้วในเกมวันนี้เป็นฝ่ายนำซะส่วนมากของเกมด้วยนะครับนำโดยฟรานซ์ วากเนอร์ 27 แต้ม 6 rebound กับ 2 แอสซิสต์แต่ว่าพาวโล แบนเคโรครับกับเดสมอนด์เบนวันนี้ทั้ง 2 คนยิงไม่ดีครับโดยเฉพาะการยิง 3 คะแนนวงนอก ทั้ง 2 คนยิงรวมกัน 13 ครั้งนะครับลงไปเพียงแค่ลูกเดียว 3 คะแนนยังคงเป็นปัญหาของ Orlando Magic อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเดสมอนด์เบนการเอาตัวเขามาร่วมทีม Orlando Magic ต้องการการยิง 3 คะแนนจากตัวเขา อย่างดีที่ได้เจเรนซักนะครับที่วันนี้ยิง 3 คะแนนดี แม้ว่า Atlanta Hawks จะไม่มีคริสแตปปอร์ซิงกิสก็ตาม เพราะว่าตัวของเขาไม่สบายอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอาการเดิมหรือเปล่า เราต้องมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ และ Atlanta Hawks ยังคงไม่มีแซคคารีริซเชนะครับอดีต draft อันดับหนึ่งของทีมที่เจ็บข้อเท้า แต่ทุกคนในทีมของ Hawks ก็ยังคงสู้ได้ดีนำโดยพญาเหยี่ยวของพวกเขาครับที่ทำ 6 แต้มจาก 25 แต้มของตัวเองในช่วง 46 วินาทีสุดท้ายนะครับตลอดทั้งเกมเนี่ยยิง 3 คะแนนไม่ลงเลย แต่มายิง 3 คะแนนทีเด็ดในช่วงท้ายเกม เรียกว่าแสบมาก ๆสำหรับเทรยัง ร่วมกับนิเคลอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์ 19 แต้มนะครับออนเยกาโอคองโออีก 17 แต้มจาเลนจอห์นสันอีก 12 แต้ม บีบให้ออร์แลนโดแมจิกยิงพลาดค่อนข้างเยอะในช่วง quarter ที่ 4 ก็เลยทำให้แอตแลนตาฮอคส์สามารถกลับมาคว้าชัยชนะสำเร็จนะครับเป็นชัยชนะครั้งแรกของฤดูกาล 111-107 ที่สูสีและก็บีบหัวใจไม่แพ้กันก็คือ Detroit Pistons นะครับไปเยือน Houston Rockets ทีมที่ส่วนตัวมองว่าจะต้องลุ้นแชมป์ที่ไหนได้ยังแพ้อีกครับ เกมวันนี้เนี่ยเป็นเกมเปิดตัวเควินดูแรนต์ในบ้านของตัวเองด้วยนะครับ และ KD ก็ทำได้ดี หลังจากที่เกมแรกมีการเหวอนิดนึงนะครับ ไปขอเวลานอกทั้งที่ทีมไม่มีเวลานอกเหลืออยู่ วันนี้ KD เนี่ยกดไปถึง 37 แต้ม 3 rebound นะครับขโมยอีก 3 ครั้ง และการยิง 3 คะแนนที่เกมแรกยิงยังไงก็ยิงไม่ลงในเกมวันนี้ไม่พลาดเลยนะครับยิง 3 ลูก 100%เลย field goal ในภาพรวมอยู่ที่ระดับ 40% ประสิทธิภาพของ KD ยังคงสูงส่งเหลือเกิน ปัญหาคืออัลเพเรนเชนกุน เอเมนทอมสัน จาบรีสมิธจูเนียร์ครับยิงกันไม่ดีเลย ทั้ง 3 คนเนี่ย field goal ไม่มีใครเกิน 28%เลยนะครับ ทัพสำรองพวกเขาก็สู้ดีทรอยต์พิสตันไม่ได้ เจอพิสตันวันนี้คุมทั้งวงในเล่นดีทั้งวงนอกนะครับ ดันแคนโรบินสันครับที่เอาตัวมาร่วมทีม วันนี้โชว์ฟอร์มและเริ่มยิง 3 คะแนนลงครับวันนี้ยิง 3 คะแนนไป 4 ลูก แน่นอนว่าดีทรอยต์พิสตันยังไงก็ต้องเป็นเคทคันนิงแฮมนะครับวันนี้ทำไป 21 แต้ม 7 rebound 9 แอสซิสต์ในประวัติศาสตร์ของทีม Detroit Pistons นะครับมีเพียงแค่แกรนท์ฮิลที่มีเกมระดับ 20 แต้ม 5 rebound 5 แอสซิสต์ในช่วง 5 ฤดูกาลแรกของชีวิตมากกว่าเคทคันนิงแฮมที่เหลือเคทคันนิงแฮมเนี่ยเหนือกว่าหมดเลย ช่วงท้ายอัลเฟเรนเชนกุนมีโอกาสลุยเข้าไปนะครับถ้าเกิดยิงลงจะพาฮิวสตันร็อกเก็ตขึ้นนำแต่สุดท้ายโดนการเล่นเกมรับที่ดีของ Detroit Pistons นะครับก็เลยทำให้ Pistons สุดท้ายเอาชนะไปได้ 115-111 Rockets โฉมใหม่ที่ต้องการลุ้นแชมป์ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยครับ
โอ้โห ดูแล้วจะไหวไหมคะเนี่ย Houston Rockets ค่ะ
ไหวครับ
ขยับไปคู่ต่อไปนะคะ Sacramento Kings เจอกับ Utah Jazz ค่ะ Sacramento Kings นะคะ วันนี้พวกเขาได้โดมันทัส ซาโบนิสกลับมาเร็วกว่าที่คิดนะคะ แล้วก็มีค่ามาก ๆ เลยค่ะ ได้แซค ลาวีนค่ะทำไป 31 แต้ม ยิงดีทั้ง 2 และก็ 3 คะแนน ในวันที่เดมาเดโรซานเกมบุกไม่ค่อยร้อนแรงเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ได้มาลิกมังนะคะ จากมานั่งสำรองค่ะทำไป 20 แต้มด้วยการยิง 3 คะแนนไป 6ลูก
อื้อหือ
ทั้ง 2 ทีมสู้กันระทึกมาก ๆ ในช่วงท้าย ก่อนที่ Kings จะได้ซาโบนิสค่ะทำแต้มได้ฟาวล์ช่วงท้ายนะคะทำให้ Kings ชนะในบ้านได้สำเร็จค่ะ 105-104 ระทึกมาก ๆ เลยนะคะแซค ลาวีนค่ะยังคงไม่เคยแพ้ยูทาห์แจ๊สมาเลยตั้งแต่ปี 2022 ค่ะ ทีนี้เราขยับไปดู LA Clippers กันบ้างนะคะ อีกทีมหนึ่งค่ะ ที่แอดมินเอเขาเชียร์เหลือเกินเลยในฤดูกาลนี้ค่ะ รับการไปเยือนของ Phoenix Suns นะคะ พวกเขาแก้ตัวล้างอายได้สำเร็จค่ะ เกมนี้ลุ้นแทบแย่เลยจริง ๆ ค่ะ ได้เจมส์ฮาร์เดนทำไป 30 แต้ม 7 rebound 7 แอสซิสต์คาวายเลเนอร์ดค่ะ 27 แต้ม 5 rebound 5 แอสซิสต์เข้าสู่ quarter 2ค่ะ Clippers run 12-0 เลยนะคะ ครองเกมเบ็ดเสร็จแล้วก็นำห่างค่ะ quarter สุดท้ายก็ไม่ต้องเล่นละค่ะตัวหลัก Clippers เอาชนะไปได้แบบสบายๆ 129-102 ค่ะ
ที่น่าเห็นใจในการแข่งขันวันนี้นะครับนั่นก็คือ Golden State Warriors ที่เดินทางไปเยือน Portland Trail Blazers ในเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ 3 ในช่วง 4 วันหลังสุดนะครับของ Warrior ที่ต้องต่อสู้ทำการแข่งขัน เห็นแล้วก็เหนื่อยแทนจริงๆนะครับ แม้ว่าช่วงแรก Warrior จะออกตัวได้ดีกว่านะครับเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อน แต่พอทาง Portland Trail Blazers เขาตั้งหลักได้ครับตีเสมอสำเร็จจบ quarter แรกในเสมอกันทั้ง 2 ทีม พอเข้าสู่ช่วง quarter ที่ 2 ครับ เจอ Portland Trail Blazers เนี่ยอัดเป็นชุดเลยโดนไป 41 แต้ม หลังจากนั้น Golden State Warriors ก็เป็นฝ่ายตามอย่างเดียวเลยครับ ตามยาวตลอดทั้งเกม แม้ว่าพวกเขาจะได้เกมที่ดีของ Stephen Curry นะครับ วันนี้ทำไป 35 แต้ม 6 rebound กับ 3 แอสซิสต์ด้วยการยิง 3 คะแนนลงไปถึง 7 ลูก สุดยอดมาก ๆ นะครับ ตอนนี้สภาพร่างกายของสเตฟนี่คือ peak มาก ๆ เลย ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นนักกีฬาอายุ 37 ปี โดยผลงานในวันนี้ก็เลยทำให้ตัวของเขากลายเป็นนักกีฬาอายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับที่สามารถทำระดับอย่างน้อย 35 แต้มได้ถึง 2 เกมติดต่อกัน โจนาธาน คูมิงกา เดรมอน เกรน จิมมี่ บัตเลอร์ ทั้ง 3 คนยังคงพยายามทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับ แต่มันก็ไม่ไหวจริง ๆ แต้มมันค่อย ๆ ห่างไปเรื่อย มันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะไล่ครับ ตัวจริงทั้ง 5 ของ Portland Trail Blazers ทำระดับอย่างน้อย 10 แต้มครบถ้วนหมดเลยนำโดยเดนนี่ อัฟเดียนะครับวันนี้ 26 แต้ม 5 rebound 6 แอสซิสต์ยิง 3 คะแนนไป 4 ลูก วันนี้พอร์ตแลนด์ช่วยกันต่อสู้ได้ดีมากๆนะครับ ช่วงท้ายเกมเวลาการแข่งขันเหลืออีก 9 นาทีกว่านะครับ แต่แต้ม Warrior เนี่ยตามห่างระดับกว่า 18 แต้ม สตีฟเคอร์ก็ตัดสินใจถอดเอาสเตปออกไปเบรกออกไปพักดีกว่าครับ บรรดาตัวจริงไม่มีใครเล่นถึง
ค่ะ
30 นาทีเลยพอละพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์สเอาชนะไปได้ง่ายกว่าที่คิดครับ 139-119 ปิดท้ายกับ LA Lakers ครับวันนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้ม
อ่า
รับการมาเยือนของมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟครับทีมที่เขี่ยพวกเขาตกรอบในเพลย์ออฟที่ผ่านมา พวกเขายังคงได้ฟอร์มที่สุดยอดมากๆนะครับของลูก้าร่างทอง วันนี้ลูก้าเนี่ย quarter แรกทำคนเดียว 23 แต้ม จบครึ่งแรกกดไปถึง 32 แต้มยิง 3 คะแนนไป 4 ลูก เก็บแต้มจากลูกโทษสบายๆตลอดต่อเนื่องทั้งเกม จบเกมในวันนี้ลูก้าทำไป 49 แต้ม 11 rebound กับ 8 แอสซิสต์นะครับ เป็น double double ที่เกือบจะเป็น triple double ได้ซ้ำไป โดยผลงานที่สุดยอดในวันนี้นะครับทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาคนที่ 4 ในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่เปิดฤดูกาลด้วยการทำระดับอย่างน้อย 40 แต้ม 2 เกมติด อีก 3 คนที่สามารถทำได้นะครับ นั่นคือวิลแชมเบอร์เลนครับไมเคิลจอร์แดน และก็แอนโทนีเดวิสก่อนจะมาเป็นลูก้าในวันนี้ครับแต่ตัวของลูก้าคือคนแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่มีเกมระดับ 40 แต้ม 10 rebound 5 แอสซิสต์ 2 เกมติดของ 2 เกมแรกในการเปิดฤดูกาลเชื่อว่าเห็นฟอร์มแบบนี้แล้วแฟนๆ LA Lakers สบายใจ
ยิ้ม ยิ้มอย่างเดียวเลยค่ะ
วันนี้นั่งยิ้มตลอดเลยครับพอเห็นฟอร์มลูก้า
คือจะบอกว่า ใช่ค่ะจะบอกว่าพอเวลาเห็นลูก้าเล่นนะแล้วมันมีความรู้สึกมีความสุขอะมันแบบไหลลื่นดูแล้วทำอะไรก็ง่ายดูดีไปหมดเลยจริงๆอะ
จริงๆ แล้วเนี่ยเกือบจะมีโอกาสทำ 50 แต้ม จะเป็นการทำระดับ 50 แต้มเกมที่ 8 ในชีวิตการเล่นของลูก้า แต่ลูก้าดันพลาด เพราะว่าไปยิงลูกโทษพลาด ตอนเปลี่ยนตัวออกนี่ยิ้มเขินเลยนะขาดไปแต้มหนึ่งเพราะว่าเจเจเรดิกอุตส่าห์ปล่อยให้เล่นจะได้ทำถึง 50 แต้มแต่ดันยิงลูกโทษพลาดถึงออกไปเขินยิ้ม
อืม เสียดายอีกนิดเดียว ค่ะ อืม
เดี๋ยวเอาไว้เกมหน้าแล้วกันทำแต้มมันง่ายมากเลยสำหรับลูก้าในตอนนี้ แล้วก็ไม่ใช่แค่ลูก้านะครับที่มาดี ยังมีอีกหลายคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นรุยฮาชิมุระนะครับที่แก้ตัวจากเกมแรกที่ผ่านมาวันนี้ทำไป 23 แต้ม แต่การยิง field goal เนี่ยทะลุ 75% ครับโอ้โหไม่ธรรมดายิงดีมากๆเลยออสตินริฟวันนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่โชว์ความครบเครื่อง 25 แต้ม 7 rebound 11 แอสซิสต์นะครับนี่ก็เป็น double double เกือบจะเป็น triple double เช่นเดียวกับลูก้าเหมือนกันเอตันครับวันนี้ก็ทำได้ดีขึ้น 15 แต้ม 8 rebound เรียกว่าตัวหลักทั้ง 4 คนนะครับมีการยิง field goal ในภาพรวมทั้งหมดไม่มีใครยิงต่ำกว่า 60%เลย
อืม
อันนี้คือร้อนแรงเหลือเชื่อมากๆ ขนาดทางทีวูฟได้เกมที่ดีของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดนะครับที่ทำไป 31 แต้ม ร่วมกับจูเลียสแรนโดครับอีก 26 แต้ม 9 rebound แต่ก็ไม่ไหวจริงๆ วันนี้ LA Lakers มาดีมากๆครับสามารถล้างแค้นเบื้องต้น ต้องบอกว่าล้างแค้นเบื้องต้นสำเร็จครับที่พวกเขาเขี่ยไปในช่วงเพลย์ออฟ
แหม ต้องมีแบบว่าใส่หมายเหตุไปด้วยนะเบื้องต้น
ถูกต้องครับ ชนะไปเบื้องต้นนะครับ 128-110 ครับ
ต้องให้มันได้อย่างนี้สิคะมิเน่ฟอร์มของ LA Lakers ค่ะวันนี้นะคะ โยนยาดมทิ้งไปค่ะ มีแต่รอยยิ้มค่ะ พอเวลาชนะแล้วอะไรอะไรก็ดีนะคะ เราเห็นเลบรอนเจมส์ก็ยิ้มแป้นลูก้าก็ยิ้มแป้นมีความสุขอะค่ะและนี่แหละค่ะ
ใช่
เวลาชนะอะไรก็ดีไปหมดแบบนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆวันนี้จัดให้ครบจบ 12 คู่เลยค่ะ เพื่อนๆประทับใจผลงานของนักกีฬาคนไหนมากที่สุด คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe ค่ะที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะเพราะ NBA คือที่เดียวของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ